ก้อนในการจัดงานเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดี แล้วก็สำคัญที่สุดเติมกำลังใจให้กับผู้ที่ทำดี คนที่ทำดีเราก็ต้องยกย่องให้อยู่หน้าสื่อ ให้อยู่หน้าสังคม เพื่อเป็นแบบอย่าง เพราะว่าคนทำดีมีมาก แต่คนทำดีก็จะได้มีโอกาสน้อยทางด้านสื่อ คัดคนที่คนเป็นคนดีจริงๆ หรือทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติ แม้กระทั่งนักธุรกิจ ดารานักแสดงพิธีกร นามบุคคล ก็สามารถทำดีได้ และสิ่งสำคัญนะก็คือเวลาคัดเลือกเนี่ยสามารถคัดบุคคลทั่วไปก็ได้ หรือนักธุรกิจที่เป็นแบบอย่างขยันทำมาหากินไม่ฉ้อโกง
รู้สึกมีความยินดีที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่และก็อลังการมากแม้กระทั่งพิธีบวงสรวงเนี่ยก็เรียกว่าสมศักดิ์ศรีกับรางวัลนี้จริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ทำงานอยู่เมกาวีแคร์เนี่ยก็มีเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลสุขภาพของคนไทยนะ
ส่วนตัวแก้วตาจะทำในส่วนของที่ปรึกษาค่ะ ปรึกษาทางด้านชีวิตก็ดี การเงินก็ดี การงานก็ดี ความรักนะคะ รวมไปถึงการลงนะเมตตาค่ะในศาสตร์ของพระรามนะคะ ในศาสตร์ของพระรามซึ่งเป็นศาสตร์ยุคโบราณค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ การทำนายทายทักดวงชะตาต่างๆ รวมไปถึงการจัดหาวัตถุมงคลค่ะ สินค้าที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยากได้อะไรทักหาแก้วตาได้ค่ะ
ประทับใจอย่างมากแล้วก็ขนลุกตลอดเวลาเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ส่วนตัวรับดูไพ่นะคะแต่ทีของไปอาจารย์สัญญานะคะ แล้วก็จัดหาวัตถุมงคลค่ะ ชื่อเพจมนตากาลลาตีแอมมี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์นะคะที่กำลังจัดสร้างอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ